สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ อยู่ใต้ ห่ม ข้างหมักทั่วครับพี่น้องเนาะครับ กำลังออกหมากครับ เห็ดข้างหมักทั่วเห็ดข้างหมัก หมักอื้อหมัก บวบนี่ครับพี่น้องครับผมนี่หมักทั่วมาแล้ว ถั่วลำน้ำพองครับผม ครับ กำลังจิ ไต่ขึ้น เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับ FC หลายท่านก็รอคอยเลขของ พ่อสออุบลครับผมครับมาแล้วครับพี่น้องเลขเด่นบนของเพิ่นว่าหัน เข้าที่5ได้ครับผมเข้าตัวเน้นนำเข้าที่5ครับ แล้วก็ คลิปเดียวกันครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ก็มาเชื่อก็จะมานำเสนอเลขของคุณลุงลอตเตอรี่นำเพราะว่างวดว่าหัน เพิ่นให้บน6กับ3ครับผมเข้าที่6แล้วก็ เลขล่างเพิ่นก็ให้วิ่ง6คือกันครับเข้าบนเข้าล่างได้ครับผม คุณลุงลอตเตอรี่ครับ ก็เลยมาเบิ่งใส่กันครับพี่น้องเนาะครับ คุณลุงลอตเตอรี่ก็มี6ครับผมพอสออุบลก็มี5ครับ สำหรับ คลิปนี้ก็มาแล้วครับผมสองสำนักแล้วก็จะมาประกบ แยกให้เบิ้งครับพี่น้องเนาะครับวิเคราะห์ไปเบิ้งน้ำกันครับเลขของคุณลุงลอตเตอรี่ครับกับพ่อสออุบล ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข กับพ่อสออุบลกับคุณลุงลอตเตอรี่ได้ครับผมเก่ามาเชียร์กับขอ ขอบพระคุณ ทั้งสองท่านนี้นะครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เอาแนวทางตัวเลขครับพี่น้องเนาะคลิปก้อนหน้านี้ที่ลงไปก็คือเลขของ อาจารย์เซียนเขาใหญ่16ชุด บนล่างครับผมเดินดี เข้าต่อเนื่องได้ครับผมครับ งวดว่าหันเก่ามาเชียร์ลงไปก็คือเขา65ตรงๆครับพี่น้องเนาะ ครับ65ตรงๆครับลงไปคลิปแรกได้ครับพี่น้องลงไปแล้ว ครับในส่วนคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ จะ สอดคล้องกับคลิปก้อนหน้านี้บ่พี่น้องซี่กับเบิ้งตัวเด่นตัวชนไปครับเพราะว่าแต่ละเซียนแต่ละท่านเพิ่นกลับมา แต่ละหม่องแต่ละทีครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขเพิ่นมาชนกันก็มีครับพี่น้องครับผม เอาเผื่อเป็นการเสียเวลาเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังน้ำกัน เลขเด่นพ่อสออุบลและ เลขวิ่งของคุณลุงลอตเตอรี่ครับผม ครับพี่น้องครับผม ครับถามกันมาเยอะเด้อครับผม FC เด่นพ่อสออุบลครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะมีเลขชุด
ค่ะ
บนแล้วก็ชุดล่างต่างหากครับผม อันนี้ก็เคยกอดข้อกันลงล่างดีครับว่าหันเพิ่นเข่าตัวเด่นคือหาได้ครับผม เพิ่นเน้นพร้อมครับพี่น้องเนาะ เพิ่นเน้นพร้อมเป็นเลขเด่นบน ครับ งวดนี้มาแล้วครับผม1 กันยายน68 เด่นบนกันล่าง4ตัว ต้องมีให้เห็นบนครับผมแต่ว่าล่างเคยกอดข้อกันมาดี0 2 3 4ครับ เน้นไปที่0 3 4ครับ ชุด2ตัวบนได้ครับพี่น้อง ครับวิ่นกันหมดก็ได้6คู่ครับผม
อันนี้บนบ่เท่า
แมน0 2 0 3 0 4 2 3 2 4 3 4
ถ้าสมมติว่าเสียปูแถวบนบ่เกิดเลยที่เท่า
ติดศูนย์มาแล้ว
ติดศูนย์ค่ะ เหลือ2 3 2 4 3 3 4
แต่ว่า สูตรที่2ของปูศรีสะเกษดับ2อีกดิ
ฮะ
ดับบน2อีก เหลือ3กับ4
รับบน2 เหลือเลข3 4กอดกัน
3 4อาจจะเป็นตัวเด่นก็ได้ความหมายน้ำเชื่อ คือว่า3เคียงงวดนี่มาแต่หา
เนาะเฒ่า อาจจะ3กับ4อยู่บนเถอะเนาะ
แม่น
ตัวใดตัวหนึ่งล่ะ
ตัวใดตัวหนึ่งได้ครับผมนี่
ค่ะ
ว่ากันตามสูตรถ้าปูเอาอยู่ครับผมพอดีน้ำเชี่ยกับ บอกมาครับผมพอดีบ่ได้เอาหลักฐานหรือว่าข้อมูลมา ปูดับ0กับ2ได้ครับผม
แต่ว่าเฒ่า FC เพิ่นค่าใจเลขกัน พอนนท์กับพอบางพี่
ครับ
อัน พอนนท์เพิ่นก็โทรมาเว้ากันกับเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะงวดนี้ได้45ค่ะ
ครับ
งวดนี้ได้45เนาะ
ได้4กับ
4กับ
5ไม่มาด้วยกัน
5ค่ะ
ครับ
อันพอบางพี่ได้เท่า
พอบางพี่ได้ หา1 1หายัดสื่อใส่กันครับผม
ค่ะ
ครับ
FC ว่า แม่นบ่น้อบาดนี้สิฟังไผ <laughs> พอบางพี่เพิ่นก็
อาทิตย์ว่างหันเพิ่นโทรมาครับผมพอนนท์พอบางพี่เพิ่นก็ไล่มาคือกัน
แม่น ค่ะ
ครับ
เราพอนนท์นี่มื้อเลขออกเพิ่นก็ โทรมาอีกค่ะ
แม่น เพิ่นก็บ่ได้โทรมาโดนแล้วครับผมเพิ่นเพิ่งโทรมา งวดว่าหันล่ะเพิ่นโทรมาเล่นแม่นโทรมาเล่นนำกันอยู่
พอนนท์เนาะเพราะว่าเพิ่น คิดฮอดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะแนวไปเฮ็ดงานต่างประเทศเนาะ
ครับผม
ค่ะ45เด้อค่ะพอนนทบุรีเป็น45งวดนี่ ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นเลขเกิดได้เด้ ระวัง
บนเอ้ยเลขเกิดตัวหนึ่ง
ครับ
นี่แล้วติด4นี่เลย
ติด4ส่วนพอบางพี่ก็ เป็นเลขเกิดได้คือกันแต่ว่าก็
15
แม่น
ส่วนมากพอนนท์ที่เขาจะเป็นเลขเกิด
แม่น
พอบางพี่นี่ เฮาตามมาหลายปีแล้วเด้
ครับ
ค่ะดับคือดับเลยเนาะเถาะ
แม่น ยังบ่หลุดจักเที่ย
พอนนท์นี่เพิ่นหลุดงวดเดียวก็คือ
90
902มกราที่น้ำเชี่ยลงค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะของพ่อสออุบลเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าผู้ดับอยู่ก็เหลือ3กับ4เอาบัดนี้เลขคุณลุงลอตเตอรี่ครับพี่น้องว่าหันครับถือว่าสุดยอดเข้าทั้งบนทั้งล่างได้ครับผม ครับเข้า
6บน6ล่างเนาะเถาะ
งวดนี้มาแล้วครับผม
ค่ะ
วิ่งบน1กับ7ครับ วิ่งล่าง9กับ0ครับ วิ่งล่าง9กับ0วิ่งบน1กับ7
ถ้าสมมุติว่าถ้าวิเคราะห์นะเถาะ เห็นใต้คอมเมนต์ดิเนี่ย
ครับ
9กับ0บ่มีหรอที่ล่าง
ใต้คอมเมนต์มันบ่
อ๋อเลขล่างบวกกันเด้อเฒ่า9เด้อ
9 0ปูกระดับอยู่แล้ว
แต่ว่า
เอา มาวิเคราะห์ที่เลขบนเนาะน้ำเชี่ย เลขบนงวดว่าหันเพิ่นกับเข้ากันได้6 5
ใส่เบิ่งกันนะ
นี่
อ๋อกับคุณลุงเนาะ
แม่นพอสอบนเพิ่นเน้นหาเลยไปประกบกับคุณลุง6
โอ้เพิ่นเน้นพร้อมเฒ่า
5เอางวดนี้ครับผม ถ้าเกิดว่าเลขพอสอบนเหลือแค่3กับ4เอา ตัดสินใจตัด0กับ2ปูศรีสะเกษออกไป ก็เหลือ3กับ4ประกบ1กับ7ครับ31 37 41 47ครับผม
เท่า เขาอันถูกแล้วไม่ต้องถามหาเลยดินี่ ที่เขาลงไป น่าจะเป็นเกต3เนาะ
73 37แม่น
แม่นว่าเกต3
แม่น
73 74จังสิล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับแต่ว่านี่เป็นบนนะครับผม
ค่ะ บน
นี่บน ถูกแล้วมาต้องถามหากันอาจจะเป็นบนก็ได้เนาะเพราะว่าเป็นบนราง
แม่น
ครับ
ค่ะ
เอาเพื่อว่ามาครับผมนี่มาเฮ็ดให้เบิ่งตามข้องเก่าเด้อครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับก็มาเชียร์กันน้ำเชียร์กับมา พาพี่น้องที่วิเคราะห์ไปน้ำกันครับพอดี บ่ได้เตรียมข้อมูลเลขของปู่ศรีสะเกษไว้ได้ครับผมแต่ว่าพี่น้องพี่ก็คงจะเห็น ว่าเพิ่นดับศูนย์บนล่างครับพี่น้องเนาะและก็ดับสองบนครับผมทุกหลักครับพี่น้อง ครับก็ลอง พิจารณาเบิ่งครับพอดีเลขของพศอุบลเพิ่นมีศูนย์กับสอง ครับผมอาจจะเป็น เลขดับก็ได้ครับพี่น้องเนาะถ้าปูดับอยู่ก็จะเหลือ3กับ4เอาไปประกบกับคุณลุงลอตเตอรี่1กับ7ครับผมบนครับน้ำเชี่ยกับวาเลขล่าง ครับกระแสมากก็คือเก่ากับศูนย์กับสิรุดไปแล้วครับพี่น้องเนาะครับ อันนี้ก็คือว่าตามข้อมูลเด้อครับผมเลขไม่น่าลงทุนครับ ก็จะเหลือ3กับ4ของพศอุบลประกบ1กับ7ของคุณลุงลอตเตอรี่ครับผมครับ หรือว่าพี่น้องที่ว่ามีเลขดับนอกเหนือจากนี้ก็คือ พิจารณาเบิ่งเอาครับ อันนี้ก็มาให้เป็นข้อมูลเป็นไก่ไว้กับพี่น้องที่ได้ครับผมเลขวิ่งของคุณลุงลอตเตอรี่กับเลขของพ่อสออุบลครับ เอา หมากอันนี้ก็งามงามครับผมน้ำเชี่ยคุณดอนซ่อน ปลูกไว้ บ่ได้กินครับพี่น้องเนาะ ครับ แต่ว่ามื้อนี้จะลองเอาไปชิมกับน้ำปลาร้าอยู่ครับผม ครับ เอาท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยและเงินไปนำกันครับ 1 กันยายน 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ